โยมเอ๋ย เช้านี้เณรขอพาใจโยมกลับมาสงบนุ่มนวลและเบาสบายเหมือนได้พักใจ ด้วยบทสวดละมุนหกตอน ก่อนที่เราจะออกไปเจอผู้คน เจองาน เจอปัญหา ขอให้ใจเรานิ่ง มีเมตตาแล้ววันทั้งวันจะเบาขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์เลยนะโยม โยมเอ๋ย เช้านี้ ใครตื่นแล้วแต่ใจยังไม่พร้อม ลองหลับตาเบาๆ แล้วสวดตามเณรดูนะ เพื่อให้ใจเรามีสติตลอดทั้งวัน สติปัฏฐานัง วิสุทธิยา สติเตโช ปวัตตุ ไม่ยัง แม้โลกจะเร่งรีบ แต่ถ้าเรามีสติ เราจะชัดเจนในทุกย่างก้าว เณรขอให้โยมทุกคนโชคดีทั้งวันเลยนะ โยมเอ๋ย วันนี้เณรขอกราบใจทุกดวงที่ยังยืนหยัดอยู่แนวหน้า ขอธรรมะ ยามเช้านี้ คุ้มครองทหารไทย และทุกชีวิตที่ชายแดนให้ปลอดภัย ใจไม่เหนื่อย แม้แดดจะแรง แต่ขอให้หัวใจยังอุ่น ด้วยความรักที่เรามีให้กันนะโยม นะโมเมตตายานัง ชยสิทธิภวันตุเม อิติปิโส ภะคะวา อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ สาธุ โยมเอ๋ย ขอแสงแดดยามเช้านี้ส่องถึงใจทหารไทย และประชาชนทุกดวง แม้โลกจะมีเสียงแห่งความเกลียดชัง แต่ใจเรายังเลือกเมตตาได้เสมอนะโยม นะโมเมตตายานัง ชยสิทธิภวันตุเม อิติปิโส ภะคะวา อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ขอธรรมยามเช้าเป็นเกราะใจให้ทุกชีวิตที่ชายแดนสาธุ โยมเอ๋ย เช้านี้เณรขอส่งใจให้ทหารไทยที่ชายแดนไทยกัมพูชา และพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมภาคเหนือ ขอให้ทุกดวงใจแคล้วคลาด ปลอดภัยและมีพลังใจ แม้วันนี้ฟ้าจะครึ้ม แต่วันใหม่ยังรอเราอยู่เสมอ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ขอธรรมปกป้องทุกดวงใจ เณรเป็นห่วงนะโยม โยมเอ๋ย เช้านี้เณรอยากให้โยมลุกขึ้นด้วยใจที่มั่นคง อยากลัววันใหม่ แค่มีสติและความดีนำทาง เพราะคนที่ไม่ประมาท จะไม่มีวันแพ้อะไรง่ายๆ หรอกนะโยม อัปปมัทธา นารานังปะทัง ปัปโปติ สิริมัทโก ธัมมัสสะทโย นิจจัง สุขัง ลภติ ปันทิโต เณรเป็นห่วงนะโยม ขอให้โยมทุกคนโชคดีทั้งวันเลยนะ โยมเอ๋ย ไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเกิดอะไร แต่เณรอยากให้โยมลุกขึ้นมาใช้วันนี้อย่างเต็มที่ ตั้งใจทำดีเท่าที่ใจมี เนว่าแค่นี้ก็เกินพอนะโยม สัจจังเวอมตา วาจา เอสะธัมโม สนันทโม คำสัตย์คือวาจาที่ไม่ตาย นี่แหละคือธรรมแห่งความตั้งมั่น ไม่หวั่นไหว ขอให้โยมทุกคนโชคดีทั้งวันเลยนะ ขอบคุณที่สวดมนต์กับเณรเช้านี้นะโยม เณรขอให้วันนี้เป็นวันที่ใจโยมไม่สั่นไหว แม้ใครจะพูดแรง แม้เหตุการณ์จะไม่เป็นใจ ก็ขอให้โยมยังรักษาเมตตาไว้ได้ แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาโยมเอง โดยที่โยมไม่ต้องไขว่คว้า และฝากกดติดตามช่องพลังบุญ พลังใจ พลังชีวิต บายอาจารย์วลิสา เณรจะมาอยู่ข้างใจโยมทุกเช้านะ